สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในเกมปลูกผักทำฟาร์มนะครับ และที่เพลงมันไม่มีนะก็เพราะว่าผมปิดนะครับ เพราะว่ากลัวลิขสิทธิ์ อยู่ๆก็กลัวนะครับ เอาเซฟเก่านี่หว่า นึกว่าจะหายซะแล้ว เกมนี้นะครับ เราจะต้องไปปลูกผักแล้วก็ทำฟาร์มนะครับ ปลูกผักเลี้ยงสัตว์แล้วก็ทำฟาร์มครับ ใช่ เกมก็มีแค่นั้นนะครับ เอ๊ะเสียงไม่มีนี่คือยังไงวะ นี่นึงก็ได้ เดี๋ยวค่ะ ที่ครั้งนี้นะครับ เราจะต้องขยัน เราไม่ขยันเนี่ย เรา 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 โจรวิ่งเราไม่ใช่นะครับทุกคนครับ อือ อือ งี้ อือ เออ โอเค เวลาเราจะทำอะไรต่างๆ เราก็ต้องเสียพลังงานด้วยครับ เราสามารถเก็บหน่อไม้เนี่ยมากินได้ อาจจะไม่สะอาดครับ ไม่อาจจะหรอก มันไม่สะอาดเลยแหละนะครับ การที่เราเปิดอ้าวเสียพลังงานนี่ว่าผมจะไปตีเล่นทำไมเนี่ย โอ้ยตาย สามารถเอาของมาขายได้นะครับ แบบนี้ และสิ่งที่ผมต้องการก็คืออาหารไก่นะครับ ถุงละห้าสิบ โอเค เอ่อ พรุ่งนี้ไม่ เดี๋ยวเตรียมไว้ สี่ขวด เพราะไก่ผมมีสี่ตัว แต่เราน่าจะมีเพิ่มนะครับ เอ่อ แล้วก็อาหาร จะมาซื้ออะไรวะ เดี๋ยวนะ จะมาซื้ออะไร อาหารใส่ อ๋อ ตกปลา ตกปลา ใช่ ตกปลา ผมจะมาตกปลา ตกปลาเกมนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ว่ามันจะยากหรืออะไรเลยนะครับ มันก็ง่าย ง่ายมากด้วย ถ้าตกปลาในชีวิตจริงเราก็แค่กดกดกดอย่างนี้มันก็คง ปลาก็คงล้นตลาดแล้วปลาก็คงจะหมดโลกไปนะครับทุกคนครับ แต่ความจริงไม่ง่ายขนาดนั้น มันต้องมีแรงยื้อยุดฉุดกระชากนะครับทุกคนครับ พูดอะไร แล้วก็ไปที่ตลาด มาถึงหน้าตลาดนะครับ มันก็จะมีบอกว่าผลิตภัณฑ์ไหนมันขึ้นราคาบ้างนะ เพราะว่าไม่ใช่ฤดูของมัน มันก็จะขึ้นราคา ไม่แปลกอยู่แล้ว ชาวพืชชาวสวนชาวนาเขาก็จะรู้กันนะครับ ถ้าเรากดพลาดครั้งหนึ่งก็คือจบเลยนะครับ จังหวะมันจะไว แล้วกูก็กดไม่โดนได้ยังไงวะเนี่ย เออ จังหวะมันจะไวขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมเสียไส้เดือนฟรีหนึ่งตัว เนี่ย เหยื่อหมดแล้ว โอเค แล้วก็ต้อง เดี๋ยวเราวาร์ปได้นะครับ ใช่ เราวาร์ปได้ วาร์ปไป อย่ากดขายหมดนะครับ เพราะว่าไอ้ผลิตภัณฑ์นี้มันขายได้กี่บาท หกสิบ เราซื้อหกสิบ ขายได้หกสิบเหมือนกัน ช่างมันขี้เกียจไปซื้อใหม่ เออ แล้วก็อันนี้นะครับ ไม่ใช่เกมแท้นะ เพราะว่าเกมแท้เนี่ยมันต้องเสียตังค์นะครับ ก็เลยจะไม่ใช่เกมแท้แล้วทำไมมันค้างวะเนี่ย โอเค อุ๊ย ผมว่าไก่นั่นไงว่าละ แม่งเอ้ย ภาระกูอีก อืม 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 เออ สี่ อะไรวะเนี่ย มันก็มีแต่โฆษณาอย่างเงี้ย แล้วช่องผมจะบินเมื่อไหร่ผมจะรู้ตัวไหมครับทุกคนครับ ก็ไม่รู้ตัวใช่ไหม เสียวช่องจะบินเหลือเกิน ถ้าบินไปแล้วเอากลับมาไม่ได้นี่ก็ <laughs> นะครับ โอ้ใช่ ตรงนี้ ต้องเอาพลั่วนะครับ ขุดพลั่วบ้านใครแม่งเป็นพลั่วรดน้ำวะเนี่ย นี่ นี่ขุด ขุด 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 ถ้าเราขุดพลาดนะครับนี่ เราก็จะเสียแรงเห็นไหม จะเสียแรงแล้วก็จะไม่เจอเหยื่อด้วยนะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่สะถ้วยนะ ก็กินอันนี้ได้นี่หว่า เออ ไปต่อ การเดินทางนะครับ ไม่เสียไอ ไม่เสียมานานะครับ มานาเรียกเป็นเกมอะไรวะ ไม่เสียพลังงานนะครับ จังหวะเร็วเลยอะ โจโจโจ มือผมเปื้อนด้วยเหงื่อนะครับทุกคนครับ อย่าเช็ดเหงื่อตอนที่ตกปลาในเกมนี้อยู่นะครับ ไม่งั้นคุณก็อาจจะเสีย คุณก็อาจจะเสียเหยื่อไปฟรีๆก็ได้นะครับ เราไม่ต้องขยันทุกวันก็ได้ครับ แต่ถ้าอยากรวยก็ขยันไปเถอะนะ ตกปลาเสียพลังงานด้วยครับ ไม่ว่าเราจะตกได้หรือไม่ได้ตก นะครับ มันก็จะเสียพลังงาน ถ้ามันมีแต่กากบาทก็คือสบายนะครับ ไม่ต้องกด แต่ถ้ามือมันๆแล้ว มันคิดว่าไอ้ตรงปุ่มเหงื่อมันเป็น ที่ที่เรากดก็ ก็อย่าไปใส่ใจนะครับ เรา เรา เราก็ต้องยอมรับไม่ใช่แหละ อะไร ต่อเติมบ้านนี่ยังไงวะ เพื่ออะไร เออใช่นะครับ ตอนที่เราเล่นเกมตัวเต็มนะครับ มันจะมีการขายของออนไลน์นะ คือเอาของมาขายกันนะครับทุกคนครับ อ้าว ผลผลิตออกแล้ว ออกกันทุกต้น เอ่อ ผมแนะนำนะครับ ผลผลิตเนี่ย ต้องเอาเป็นผลผลิตที่แบบ มันโตพร้อมๆกันแล้ว ที่มันโตพร้อมๆกันแล้วก็โตไวนะครับ <laughs> เมล็ดพันธุ์ <laughs> โอเคนะครับ เออ เสี่ยงว่ะ และแพงสุดด้วยนะ วาเลเมลอน เอ่อ กี่อันแล้ววะ เฮ้ย มัน เลยสิบห้าถุงนะครับ แม่ง โอ้ จะปะจะโดลืมซื้ออาหารกิน โอเคนะครับ อันนี้นะครับ เป็นขนมไทยสไตล์อินเตอร์นะครับ มันมีในชีวิตจริงด้วยนะครับ ก็ไปซื้อได้นะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณานะ แต่ว่า มันบอกว่ามีจริงก็ ก็ ก็ ก็เชื่อไปเถอะนะ โอ้ยมีแต่ของขายแม่ง ค่ะ แอปเปิลลูกละสี่สิบห้าบาทนะครับ ไข่ลูกละสามสิบให้ตาย ถ้าบ้านใครเป็นอย่างนี้อย่าลืมบอกมาทางคอมเมนต์นะครับ เช็ค อืม โอเค ได้อยู่ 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 แครอทหัวละห้าสิบเลยเหรอวะ โอ้โห อาเธอเธอ อือนอน แล้วก็มันรดน้ำ แล้วก็นอน อือโอเค เรียบร้อย อืม ม้าเขือเทศ อย่าเสียมารยาทนะครับ ถ้ามันเทศเราก็ต้องฟังมันนะครับทุกคน พูดเลย จุ อุจุ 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 อุจู โอเค เมล็ดพันธุ์เมลอนนะครับทุกคน <laughs> แพงเลย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค มีเจ็ดอันพอดีเลย นี่ นี่ผมซื้อมาสิบห้าเมล็ดนะครับ เฮ้ย สิบห้าถุงสิ พอดีนะครับ มะเขือเทศ ลูกละห้าสิบห้าบาท แฮ่แฮ่ แพงจัง ลูกละสามสิบ อ่ะ ขายไป ขายไป ขายสิ เออ นั่นแหละ กดยากจริงๆเลยแม่ง เต็มหน้าจอแล้วรู้สึก ซีด ซีด ซีดมาสั่นซีด เออ ไม่ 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 ต้องกินซาลาเปากับขนมนะครับ อย่าลืมกินในชีวิตจริงด้วยนะครับ อร่อย ไม่เคยกินกูรู้ได้ไงเนี่ย อืม ระเบิดเวลา เดี๋ยวพูดอะไร โอ้หนอ อืม กินเพื่อเพิ่มพลัง พลัง พลังฮามิฮามิฮานะครับทุกคน <laughs> กูพูดอะไร เอ้า กดไม่ติดได้ยังไงครับ ก็กดติดแล้ว เออ เออ มาช้าๆกูยิ่งกดพลาดเนี่ย มึงรู้ไหม ผมน่าจะต้องเช็ดหน้าจอแหละ โอเค จะรอนะครับ โอเค จะ อ๋อ มันลดน้ำ ลดน้ำ ลดน้ำ จะต้องลดน้ำ โอเค เออ ยังไม่โตเว้ย ไม่เป็นไร เรารอได้ เรารอไก่โตได้ เออ รู้แล้ว เวอร์ชันตัวเต็ม เนี่ย เห็นไหม มีประกวดด้วยนะครับ น่าเล่นนะ แต่ว่า <sighs> ไม่มีเงิน เฮ้ย ใกล้โตแล้วนี่หว่า ต้นมิลอนของเรา โอเค ไป ตัดไป กลับไปที่บ้าน เมื่อไหร่จะโตสุด รถไป รีบรถ รีบรถ บืนบืน ถุยคนละรถ แม่ง ตัด อู้ ในที่สุด เจ้า เจ้า อือ เอ่อ อือ ขายเนื้อไก่สดๆ ชิ้นละห้าร้อย โอเคนะครับ สำหรับเกมนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ